โคโลเลย เชื่อ เอาถูกแล้วถูกแล้วคันนี้ถูกแล้ว โอ้ยเฮ้ย อย่าลุดอย่าลุดอย่าลุดของไงมันจะบ่ได้ไปตำพริก อย่าลุดอย่าลุดอีละ ทองคำ เอ้ได้แล้วได้แล้ว สวัสดีครับผม เอามาพบกับลุงโชค พาลุยคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ตอนเย็นๆแรงๆ มาหาใส่เบ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ไม่ขึ้นไปจับเขียด5 ทุ่ม 6 ทุ่มค่อยได้เข้าบ้าน อู้นไปหาจับไกลๆพี่น้องเลย ไปหาจับในไอ้ ป่ายางป่ายางพาราเขาเนาะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ได้เข้าบ้าน ก็ได้เขียดแค่50-60 ตัว ก็เลยมาใส่เบ็ด ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ้งกัน เพราะว่ามันหาเขียดยากพี่น้องเลยคนก็หาจับหลาย ช่วงนี้น้ำก็ ลดลงหลายจะกี่ถูกหรือไม่ถูกก็บ่รู้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน เงียบๆบ่มีตีโป๊ะๆเป๊ะๆดอกพี่น้องเลย เนาะยังไงก็ มาติดตามมาเชียร์ มาเป็นกำลังใจให้ลุงโชคนำเด้อพี่น้องเลย เอาตอนนี้ก็ ดู เขียด ใส่ถุงปุ๋ยพี่น้องเลย มันจับบ่ได้หรือว่าเจ้าของตาบ่ดีบุ เพราะว่ามันก็ ตาบ่คือเก่าเนาะพี่น้องตาบ่คือคนหนุ่ม ได้เบ็ดมา35 หลัง คันจะเอามา50-60 หลังก็ จะไม่มีเหยื่อดูยามกลางคืนเนาะยังไงก็ค่อยมาดูมาลุ้นกันยาม พุ่นละเข้าไปกินข้าวกินน้ำประมาณจัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มค่อยมาเบิ้งเนาะยังไงก็ฝาก มาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโชคนำนะเด้อพี่น้อง ไปใส่กันครับผม โอ้ น้ำก็แห้งไวฝายเขาก็เปิด แรง เออก็ยากแหละ โอ้ย ยูยูยู เออก็ยากแหละ โอ้ไปตรงนู้นก็น้ำลึกๆพี่น้อง เจหนีไปใส่ทั้งโคกๆหมดเนาะ เอายังไงก็ ให้เบิ้งสำนีเนาะพี่น้องการใส่ ก็ เดี๋ยวค่อยมา รุ่นกันช่วง2-3 ทุ่ม หลังจากไปอาบน้ำกินข้าวมาแล้วก็ค่อยมาดูมารุ่นกัน เนาะว่ามันจะถูกบ่เหยื่อเขียด เอามา35หลัง ค่อยมาเบิ้งว่ามันจะได้ไป ต้มไปป่นบ่มันจะถูกดีคือช่วงน้ำมันขึ้นบ่เอายังไงก็ มา ดูมารุ่นช่วยกันช่วง ยามคืนเนาะพี่น้อง โอ้ฝ่าร้องหึมหึม ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คันแรกคันแรก คันแรกคันแรก รอยติดรุดพี่น้องเลย คันแรก ฟ้าร้องหึมหึมอีกแล้วพี่น้องคิดรอดดอนอีกบ่ เงียบโอ้เสียงฟ้าร้องพี่น้องเอ้ย ดูเบ็ดเสร็จบ่เนาะ เอาตัวแรกตัวแรกตัวแรก ตัวแรกพี่น้อง ตรงอยู่ เก็บก่อนครับผม หลายคันแล้วพี่น้องเอ้ยเงียบจ้อยลอยเลย ดินตอมตอม นี่แต่เหยื่อเขียด โอ้น้ำมันแห้งบ่ค่อยถูกดอกพี่น้อง เงียบจ่อยแท้ เห็นดิ้นอยู่ เอาตัวที่สอง โอ้ปลางามอยู่พี่น้องแต่ว่ากินห่างห่าง9 หลัง 10 หลังกินตัวหนึ่ง เอาเก็บก่อน9 หลัง 10 หลังกินตัวหนึ่ง โอ้ปลากินห่างอยู่พี่น้องเลย เสียงปลาตีอยู่ เขียดหอยดองแดงดองแดง เสียงปลาตีอยู่แต่เงียบ ไม่กินเบ็ด เสียงดิ้นเสียงดิ้น เสียงดิ้นเสียงดิ้นอยู่ไหม โอ้อยู่อยู่ เอ้ยชุ อ่าน ดิ้นต้วมต้วมพี่น้องเลย โอ้น้ำก็ท่วมกันแท้ เอาปลดก่อนพี่น้อง โอ้ฟ้าร้องหึมหึมเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวด่วนตกเด้อดูเบ็ดแล้วกัน ยังบ่มีกระท่อมไรกระท่อมนะ บ่มีบ่อนจิลบฝน เบ็ดมา35 หลังพี่น้องเลย ดูได้ตั้งหลายละถึงจะได้3 ตัว ปลารูฝนบ่พี่น้องเลย บ่กินเบ็ดเลย สงสัยปลาจะรู้ฝน ไม่มีหมดเลย เหยื่อเหลือ ว่าจะย้ายกับพ่อกระเทินเนาะพี่น้องเลย ทั้งนี้ปลาไม่กินเบ็ดเลย รอยรุด ปลาไม่กินเบ็ดเลย ข้างนี้คือกงกง นี่คือกงกง โอ้ย โอ้ย ตัวไรพี่น้องเลย เห็นขั้นกงกงคิดว่าปลาไหล เอาออกก่อนพี่น้อง โอ้มือนี่ถือว่าบ่หมานดอกพี่น้อง ได้3 ตัว ก็พอได้ปิ้งได้ปนอยู่เนาะพี่น้อง เอาเบ็ดมา35 หลังเฉลี่ยแล้วก็10 กว่าหลังต่อตัวพี่น้องเลย เอาทุกทีก็ ทุกที่ดูแต่ละที่ก็ รอบแรกบ่ขาดดอก2 โล 3 โล แต่ว่าเอาเบ็ดมา50-60หลังเนาะพี่น้อง น้ำมันก็บ่ทันลงน้ำ แต่ตอนนี้น้ำลงน้ำบกพี่น้อง ก็เลยบ่ถือปานใด เอาพอจะได้อยู่ได้กิน ยังไงก็ค่อยมาลุ้นต่อเช้าต่อครับผม โอ้เพิ่งมาฮอดมาถึงพี่น้องเลย เอามาดูเบ็ดมาดูเบ็ด อู้น้ำก็คือแห้ง หลายแท้ น้ำมาแห้งหลายแท้ ลงไปใส่ลึกๆทั้งป่ายูคา คือจะถูกอยู่ น้ำลึกน้ำลึกน้ำ แห้งแล้วแห้งแล้ว โอ้เอาไอ้ไส้หน่อยมาดักกุ้งไว้หลังหนึ่ง ถูกบ่ ถูกสองตัว ไม่ถูกไม่ถูก โอ้ยน้ำมันลง ก็เลยดักไว้ข้างเหมือง ตาน้ำไหลทวนๆพี่น้องเลย เขาคือบ่ปิดจักที น้ำแห้งหลายแล้ว ที่ได้ไปปิ้งไปป่นบ่เป็นจังซี่ เงียบจ่อยเลย หมดแต่เหยื่อ บ่คือบ่คือ ไม่คือไม่คือเฮ้ย อ๋อ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ย ช็อตหน่อย ตัวหนึ่งดิดแดงแดง แดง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  ถูกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเลย ตัวแรกของโลก เอาไม่ขึ้นก็ได้ไป3 ตัว อันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่ง ใส่ใกล้ๆเหมือง คันไหนก็เงียบจ้อย อ๋อถูกแล้วคันนี้พี่น้องเลย ถูกแล้ว โอ้ยตุยแล้ว ตุยแล้วตุยแล้ว แสดงว่าถูกตั้งแต่หัวค่ำหมดแล้ววะพี่น้อง อู้น้ำไหลลงรถทวน น้ำมันแห้งไว้โพดพี่น้องเลย แล้วบ่ค่อยถูกปานใด ไม่สมก็หาเหยื่อยากเลย โอ้ช่วงน้ำขึ้น ถูกดีพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยถูก น้ำขึ้นก็ถูกดี น้ำลดก็บ่ถูกว่าสิใส่ในป่านี่ก็ รกโพดบ่เห็นหอดหัวกันนะ แห้ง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  โอ้ยฉุ เขียดดิ้นน้องแดงน้องแดง เกือบที่บ่ได้ปน โอ้ยรอยมันตีอยู่ โอ้ยบ่คือเลยเนี่ยมือเนี่ย น้ำมันลงไว้โพด น้ำมันลงไว้โพดบ่ค่อยคือวะ เมื่อคืนดูได้3 ตัว สายโคโลเลยวันนี้ สายโคโล โคโลเลย เชื่อ เอาถูกแล้วถูกแล้วคันนี้ถูกแล้ว โอ้ยเฮ้ย อย่าลุดอย่าลุดอย่าลุดของไงมันจะบ่ได้ไปตำพริก อย่าลุดอย่าลุดอีละ ทองคำ เอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ตรงเติบอยู่พี่น้องเลย ตำน้ำพริกกับนัวอยู่นี่ โอ้มีแต่น้ำเอา เก็บก่อนครับผม เกือบจีบ่ได้ตำพริก โอ้เหลืออยู่7-8 หลังพี่น้องเอ้ย มันจีมีแววอีกบ่นี่ จะมีแววอีกไหม รอยปากเข่าแหลกเลยพี่น้องเอ้ย คุณ จะอยู่บ่ตัวนี้ โอ้นานๆทีอยู่นะแม่ อุ้ยอุ้ยอยู่อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว งามเอ้ย ทั่ว อยู่นะแม่ อยู่ เออ ปลาขาวแรกคิดว่าตัวใหญ่ ปลาขาวเล็กๆ คิดว่าตัวใหญ่ ตัวจะเท่าหนูไอ้หน่วยไข่นี่แหละ เอ้ย โอ้แม่บ้านเขาจมอีกละ พี่น้องเอ้ย มากูเวสสายเนาะ กินห่างๆพี่น้องเอ้ย เอ้ย คันนี้ยังไง คันกงกงคันกงกง อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะแม่ อุ้ยอุ้ย อยู่นะ อยู่ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้เอา ใส่ โอ้อยู่ โอ้ยตัวอย่างบักใหญ่เลยเนี่ย ตัวอย่างบักใหญ่ เท่าโป้มือนี่แหละ ปนาดินอย่างแรง โอ้เหลือคันเดียว ต้องพี่น้องเลย คันหนึ่งกระติกงูไม่ขึ้น ดึงขาดซ้ำ คงจะได้แค่นี้เรามั้ง เอาสรุปแล้วก็ คิดว่าแต่จิบ่ได้ก็ได้ปิ้งได้ป่นอยู่เนาะพี่น้อง ได้ปลา5 ตัว ไม่คืนก็ได้3 ตัว เบ็ด35 หลังก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเลย อยู่สองเท่า บ่ มีลูกมีหลานพอจะได้แอวกินปานใด เนาะซ้ำนี่ก็ ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ เอายังมีอีกกอกสองพี่น้องเลย ปุ่นดักไอ้ รอบไว้ทั้งไอ้ ป่าโคกมะตูม จะได้ไปเบิ้ง เอาเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะถูกน้อยถูกหลายส่ำไหน เอาปูเบ็ดเราก็มา เบิ้งรอบต่อพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายอันหลายอย่างเนาะ น้ำก็แห้งหลายละ ที่ถูกวะ นี่แหละพี่น้องป่าโคกมะตูม ใส่เบ็ดแล้วก็มาดักรอบไว้ โอ้ยโอ้ยน้ำก็แต่หัวมันจะถูกไหม อ้าวดูรอบกันพี่น้อง ทั่ว โอ้ ทั้งหอยทั้งปู โอ้ยหอยกินปลาเบิด หอยแหเข้ามาหลายจ้ะ นี่จะตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย ไปเป็ด บ่ถูก บ่ถูกเลย โอ้ยบ่ถูกบ่ถูก เอาเดี๋ยวชุดหลังผมจะพา เขามาหาใส่เบ็ดกบ ทั้งในป่าโคมะตูมนี่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนเข้าไปในป่า ไปหาใส่กบเนาะ น่าบ่หลายดอกพี่น้อง มีแต่ปูมีแต่หอย เออ มีแต่ปูมีแต่หอยพี่น้องเอ้ย จะได้เอาไปให้เป็ด เก็บลอบเก็บไซมาไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ถูกเนาะอยู่ใกล้ทางก็จีหาย เนาะยังไงคลิปนี้ก็ขอฝาก กดติดตามนำในเด้อพี่น้องเลย เนาะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะลุงโชคจะได้ขอตัว อำลาพาจากกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ